หนูมีเรื่องจะสารภาพก็คือแบบว่า คือหนูอะลืมเอา Care Bear มาด้วย
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
คือหนูอะเอาคือแบบคือเราเอาของมาเยอะใช่ไหมพี่จริง แล้วแบบเราต้องตื่นตีห้าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งแบบเราก็ตั้งนาฬิกาปลุกกันสี่คนแบบว่า
อืม
ตั้งใจจะปลุกแบบ
อืมอืมอืม
เราจะไปตีห้าครึ่งไง แล้วก็ตั้งใจปลุกแบบตีห้า
ใช่ใช่ นาฬิกาพี่
สุดท้ายตื่นมาพี่จริงเอ็มม่าตีห้ายี่สิบห้า ใช่ไหม
แล้วพี่เปิดเสียงดังมากจริงอะ
ใช่แล้วไม่มีใครตื่นเลย ตื่นมาตอนตีห้ายี่สิบห้าแล้วคือทุกคนต้องรีบขนของลงไป แล้วหนูก็ลืมถุงที่ใส่ Care Bear ไว้ใช่ไหมทุกคนไว้ที่
อื
ที่ในบนห้องอ่ะ
ม
แล้วหนูก็เสียใจมาก ก็เลยพรุ่งนี้ก็เลยจะ พรุ่งนี้ก็เลยจะเอายืม Care Bear ของจิน่าไปถ่ายด้วยก่อน จิน่าเอา Care Bear มาด้วย นี่ แล้วซึ่งสีนี้ก็เป็นสีที่แบบหนูอยากได้พอดีเลย น่ารักมาก ก็เลยจะเอาสีนี้ไปถ่ายด้วย
ไม่ใช่หมีแพนด้าหรอ
ก่อน เออแล้ว มันก็น่ารักอยู่นะ
น่ารักนะ
อืม
แต่แต่พี่ไม่เข้าใจ พี่เขาไม่ถึง
<laughs> เนี่ยหนูก็เลยยืมจิน่ามาถ่ายด้วยก่อน แต่ว่าชุดยูเมวะเนี่ยก็คงจะแบบ ก็คงอาจจะไม่เอา Care Bear แล้ว อาจจะมี prop อย่างอื่นหรือเปล่าไม่รู้กำลังคิดอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าพรุ่งนี้ใส่ชุดเดรสใช่ไหม จะ จะเอา Care Bear นี้ไปด้วยเดี๋ยวเอาชุดให้ดู
อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย
นี่ ชุดอันนี้ แล้วก็มี Care Bear ตัวนี้ด้วย ถ้าใครแบบจะแต่งตัวมาอะไรก็แต่งโทนแบบ มินิมอลแนวแบบสีครีมอะไรอย่างงี้ก็ได้
อันนี้ชุดแหละ
ชุดพวกนี้
อ๋อวันรอบไหน
ที่เป็นเดรส หนูมีรอบเดียว
อ๋อ
รอบตอน
โอ้
สี่โมง
เซ็กซี่
ไม่ มันแบบเป็นเดรสสวยสิ นี่แหละทุกคน แล้วก็ Care Bear ตัวนี้นะคะ ขอประทานอภัยด้วย